ค่ะสวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้นะคะวัน วันพุธนะคะที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเช่นเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของเนื้อเรื่องในบทที่สามแล้วก็คำศัพท์นะคะไปแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะอ่าก็จะเป็นในเรื่องของหลักภาษาค่ะ หลักภาษาในบทที่สามเรื่องแรกนะคะ ที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนนะคะอ่านักเรียนเตรียมหนังสือหนังสือภาษาพาทีมาอยู่ในมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเนื้อหาไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าดูเนื้อเรื่อง ของ ประโยคนะคะ จะอยู่ใน อ่าอยู่ในหน้านี้นะคะ หน้าที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ อ่าหน้าที่ห้าสิบเอ็ดอธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะ ประโยคและส่วนประกอบของประโยคค่ะ อ่าจะบอกไว้ว่าประโยคแบ่งตามโครงสร้างได้สามชนิดนะคะ คือประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐาน ประโยคซ้อนแล้วก็ประโยครวมนะคะ เราจะมาดูกันที่อย่างแรกก่อนค่ะ ประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐานนะคะ ในชั้นป ห้าของเรา ประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนนะคะ ก็คือภาคประธานและภาคแสดงนะคะ บางประโยคประธานอาจจะเป็นคำนามคำสรรพนาม และภาคแสดงเป็นคำกริยาที่เรียกว่ากริยาอากรรม เราเรียนคำกริยามาแล้วนะคะจำได้ไหมเรื่องของคำกริยาว่ามีกี่ชนิดนะคะ เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะกริยากรรมก็คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารับมาดูในตารางนี้นะคะ ภาคประธานนะคะคำนามประโยคนี้นักเรียนคำนามคือคำว่านักเรียนนะคะ ในภาคแสดงมีคำกริยาอากรรมก็คือคำว่าดีใจ ประโยคนี้ก็คือนักเรียนดีใจ นี่คือเป็นประโยคละใจความสมบูรณ์ละ ไม่ต้องการ กรรมมาต่อข้างหลังค่ะคำกริยาอากรรมไม่ต้องการกรรมมาต่อข้างหลังแค่แค่นี้ก็เข้าใจนะคะ ประโยคที่สองฉันวิ่งคำว่าฉันอยู่ในภาคประธานนะคะ แต่เป็นคำสรรพนามค่ะ ภาคแสดงคือคำว่าวิ่ง วิ่งก็คือครบแล้วความหมายครบถ้วนแล้วนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมาต่อข้างหลังนะคะอ่ามาดูต่อไป บางประโยคอาจจะมีคำนามหรือสรรพนามอยู่หลังคำกริยาที่เรียกว่ากริยาสกรรมค่ะอ่ากริยาสกรรมจำได้ไหมคืออะไรคะคือกริยาที่ต้องมีกรรมมาต่อข้างหลัง ถึงจะได้ใจความแล้วก็เข้าใจสมบูรณ์นะคะอ่ามาดูตัวอย่างประโยคตำรวจสืบค้นข้อมูล อ่าประโยคนี้ภาคประธานก็คือคำว่าตำรวจซึ่งเป็นคำนามนะคะคำกริยาอยู่ในภาคแสดงเป็นกริยาสกรรม คำว่าสืบค้นแล้วก็ข้อมูลเป็นคำนาม ซึ่งต่อหลังคำว่าสืบค้นคำกริยาต้องมีกรรมมาข้างหลังนั่นเองนะคะ ประโยคที่สองเขาเตือนฉัน เขาเป็นประธานซึ่งเป็นคำสรรพนามนะคะ เตือนอยู่ในภาคแสดงเป็นคำกริยาสกรรม และฉันเป็นคำสรรพนามที่มาต่อท้ายคำว่าเตือน ให้ความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เขาเตือนฉันนั่นเอง อ่านี่ก็คือประโยคที่ เอ่อที่มีภาคประธานและภาคแสดงนะคะ เป็นคำนามเป็นคำสรรพนามหรือเป็นคำกริยานะคะต่อไปเรามาดูหน้าต่อไปหน้าห้าสิบสองนะคะตารางต่อไปบอกว่าบางประโยคมีโครงสร้างซับซ้อนขึ้นคือมีส่วนขยายประธานเพิ่มมานะคะเช่น ประโยคนี้เพื่อนของเราร้องเพลงนะคะ ภาคประธานเราสังเกตดูว่าก็เป็นคำนามก็คือคำว่าเพื่อนเป็นประธานนะคะ ส่วนขยายมาขยายคำว่าเพื่อนนี่ก็คือคำว่าของเรา ตรงนี้มาขยายคำว่าเพื่อนร้องเพลงเป็นภาคแสดงเป็นคำกริยานะคะเขาคนนั้นชอบเธอ เขาเป็นประธานเป็นคำสรรพนาม ส่วนขยายก็คือคนนั้นมาขยายคำว่าเขา ชอบเป็นคำกริยาและเธอเป็นคำสรรพนามมาอยู่ในภาคแสดงนะคะ มดตัวน้อยกินน้ำหวานมดเป็นคำนาม นะคะเป็นภาคประธานตัวน้อยก็อยู่ในส่วนขยายประธานคำว่ามดนะคะกินเป็นกริยานะคะแล้วก็น้ำหวานนะคะเป็นกริยาที่นำมาต่อคำว่ากินก็คือเป็นกริยาสกรรมที่ต้องการกรรมนั่นเองนะคะ ตารางต่อไปบางประโยคมีส่วนขยายหลังคำกริยาค่ะเช่น น้ำไหลไม่ขาดสาย น้ำเป็นประธานนะคะเป็นคำนาม ไหลเป็นคำกริยาแล้วก็ส่วนขยายขยายคำว่าไหลขยายคำกริยาค่ะว่าไหลยังไงไหลไม่ขาดสายซึ่งอยู่ในภาคแสดงนะคะ มันกระโดดสุดแรงเกิดมันเป็นประธานเป็นคำสรรพนาม อ่าคำสรรพนามเราก็เรียนมาแล้วใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของมันตัวนี้ต้องเป็นสัตว์แน่ๆนะคะ กริยาคือกระโดด นะคะ ส่วนขยายก็คือสุดแรงเกิดกระโดดอย่างไรกระโดดสุดแรงเกิดอยู่ในภาคแสดง ไก่โต้งขันแสบแก้วหูไก่โต้งเป็นคำนามนะคะกิยาคือคำว่าขันอยู่ในภาคแสดงและแสบแก้วหูมาขยายคำว่าขัน นะคะอ่าสังเกตว่าที่มาขยายตรงนี้ก็คือขยายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเอ่อถ้าเราตัดออกนะคะ ไม่มีส่วนขยายถามว่าประโยคนี้เข้าใจไหมเข้าใจนะคะแต่เมื่อเรามีการขยายเนี่ยคำว่าขยายก็คือทำให้มันใหญ่ทำให้มันชัดเจนขึ้นนั่นเองเช่นเดียวกับประโยคค่ะเมื่อมีส่วนขยายเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ประโยคนั้นเนี่ยชัดเจนทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะประโยคบางประโยคส่วนขยายคำกริยาอาจจะอยู่หลังคำนามหรือสรรพนามที่อยู่หลังคำกริยาก็ได้นะคะอ่าเช่นลิงกินกล้วยรวดเร็วนะคะอ่าตรงนี้คำนามก็คือลิงเป็นประธานนะคะเป็นคำนาม ภาคแสดงคำว่ากินเป็นกริยากล้วยเป็นคำนามแล้วก็รวดเร็วเนี่ยเป็นส่วนขยายคำกริยาก็คือมาขยายคำว่ากินไม่ได้ขยายคำว่ากล้วยนะขยายคำว่ากินกินอย่างไรกินอย่างรวดเร็วส่วนขยายมันไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกับคำที่ขยายเสมอไปนะคะเราต้องสังเกตในประโยคว่าคำนี้น่าจะขยายอะไรนะคะดูจากความหมายของประโยคท่านมองฉันอย่างเอ็นดูนะคะท่านเป็นประธานเป็นคำสรรพนาม มองเป็นคำกริยานะคะฉันเป็นคำสรรพนามแล้วก็อย่างเอ็นดูนี่เป็นส่วนขยายก็คือมาขยายคำว่ามองอะค่ะมองอย่างเอ็นดูนั่นเอง เจ้าหน้าที่กดปุ่มทันทีนะคะเจ้าหน้าที่เป็นประธานเป็นคำนามนะคะ กดเป็นคำกริยาปุ่มเป็นคำนามและทันทีเป็นส่วนขยายคำกริยาขยายคำว่ากด กดอย่างไรกดทันทีอ่านี่คือที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะคะเริ่มจากประโยคที่ไม่ซับซ้อนประโยคสั้นๆนักเรียนสังเกตว่าถ้าประโยคไหนที่ไม่ซับซ้อนเป็นพื้นฐานเนี่ยก็คือสั้นๆมีแค่ภาคประธานกับภาคแสดงนะคะกลับมาที่หน้าห้าเอ็ดอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นะคะ อ่าคำนี่จะน้อยๆนะคะแต่เมื่อซับซ้อนยิ่งขึ้นเนี่ยคำว่าซับซ้อนขึ้นก็คือจะเพิ่มในส่วนที่เป็นคำขยายมานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นขยายประธานก็ได้ขยายกริยาก็ได้มีได้หมดเลยนะคะมันก็จะทำให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นแล้วเราก็ต้องสังเกตว่าคำคำนั้นที่มาขยายเนี่ยขยายส่วนไหน ของประโยคด้วยนะคะ อ่านี่ก็คือเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะเอ่อเมื่อนักเรียนฟังครูอธิบายจบแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปอ่านทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งถ้ายังไม่ชัดเจนและยังไม่เข้าใจแน่ชัดนะคะอ่าหรือว่าเปิดคลิปการสอนของครูเนี่ยดูซ้ำๆอีกรอบที่สองรอบที่สามได้เลยนะคะอ่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวครูก็จะมี แบบฝึกหัดมีใบงานให้เราทำเช่นเดิมนะคะอ่าเป็นใบนี้นะคะ อ่าประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะ เอ่อให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยคให้ถูกต้องตามส่วนประกอบของประโยคครูจะกำหนดมาให้นะคะตัวอย่างเนี่ยครูกำหนดมานะคะในนี้ ครูกำหนดประธาน นะคะภาคแสดงภาคประธานภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงมาคำนามใส่คำว่าแมวนะคะส่วนขยายให้ใส่ส่วนขยายว่าสีขาว นะคะแล้วก็ใส่มาภาคแสดงคำกริยาคือคำว่าจับแล้วก็คำนามหนูอ่านี่คือ นี่คือตัวอย่างนะคะทีนี้มาดูที่ครูจะให้เราทำนะคะ อ่า ทั้งหมดจะมีสามข้อเองไม่เยอะนะคะ ซึ่งครูจะให้มาไม่เหมือนกันในแต่ละข้อนะคะอ่าอย่างข้อหนึ่งเนี่ยครูจะให้ประธานมาเป็นคำนามแล้วก็ส่วนขยายเอ่อให้เราแต่งมาว่าเราจะเอาคำนามอะไรมาแล้วก็ขยายคำนามมาหนึ่งคำคำกริยาแล้วก็ที่เป็นคำนามภาคแสดงนะคะข้อที่สองมีประธานมีคำสรรพนามเป็นประธานนะคะเอ่อส่วนขยายภาคแสดงมีคำกริยาแล้วก็มีคำสรรพนามค่ะส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สามประธาน มีคำนามแล้วก็มีส่วนขยายคำนามด้วยนะคะเอ่อภาคแสดงมีคำนามนะคะเป็นคำกริยาค่ะเป็นคำกริยาโทษแล้วก็คำนามแล้วก็ส่วนขยายของคำนามนักเรียนสามารถดูตัวอย่างนะคะประโยคในหนังสือเมื่อกี้นะคะแล้วก็นำมาเอ่อเป็นแนวทางในการตอบของตัวเองนะคะแต่งขึ้นมาเองให้ถูกต้องตามส่วนประกอบแบบนี้อ่าก็คิดว่าไม่ยากนะคะใบงานใบนี้ให้นักเรียน ทำนะคะเอ่อ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะทำลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะถ่าย รูปใบงานใบนี้ลงไปในกลุ่มไลน์เพื่อให้นักเรียนได้ดูชัดเจนขึ้นนะคะส่งมาให้ในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้คลิปการสอนของครูก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเราพบกันในคลิปการสอนในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ